ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้กามีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2120พี่น้อง2120ช่วง เนาะ อำเภอละหานทรายนะครับไปอำเภอโนนแดง อำเภอละหานทรายไปอำเภอโนนแดง ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต ละหานทรายโนนแดงนี่ก็10กว่าโลพี่น้อง ก็ถึง20โล เป็นถนนสองเลนนะครับเป็นถนนสองเลนที่ ขรุขระพอสมควรนะครับขรุขระพอสมควรเนี่ยคือสภาพเป็นเนี่ย ครับ รถแล่นหัวกล้วยเลยล่ะรถบรรทุกแล่นหลายนะครับเส้นเนี่ย นะครับรถบรรทุกแล่นหลาย เพราะว่าหยังเพราะว่ารถจาก ไอ้แถวเนี่ยสุรินทร์แถวเนี่ย ประโคนชัยแถวเนี่ยนะครับ สิไปชลบุรีสิไประยอง ส่วนมากไปชลบุรีนะครับรถบรรทุก สิใช้เส้นนี้กันนะครับใช้เส้นทางเส้นนี้ ลงเขาช่องตะโกนี่นะครับ ผ่านช่องตะโกนี่ไปอำเภอตาพระยาไปจังหวัดสระแก้วไปนี่ นะครับ เป็นเส้นเดียวนี่ละที่ใกล้ที่สุดนะครับที่คนอยู่แถวนี้ต้องเดินทางนะครับ เฮาอยู่ระยองอยู่ชลบุรีอยู่ แถวนี้จันทบุรีแถวนี้ก็ขึ้นมาเส้นนี้นะครับถ้าบ้านเฮาอยู่แถวอุบลอยู่แถวสุรินทร์อยู่แถวเนี่ย ก็ต้องใช้เส้นนี้ หัวกล้วยเลยล่ะพี่น้องทาง เนี่ยทางมันสิเริ่มต่ำลงต่ำลงเลยพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ นะครับภาคอีสานเฮานี่ถือว่าเป็นที่ราบสูง นะครับที่ราบสูง ถ้าเฮาลงสู่ภาคกลางยามใดนี่บ่ว่าสิลงโซนใด เนาะ นี่คือโซนบุรีรัมย์ ผ่านช่องตะโกนี่ ไปอำเภอโนนแดง ผ่านช่องตะโกนี่ การลงเป็นผมว่ามันต่ำกว่ากันเป็น100 เมตร100กว่าเมตรนะครับ คือสิลงทาง เขาปักสิ ก็ต่ำกว่ากันอีก ลงไปหน้าดีนะครับ เขาปักลงไปหน้าดี คือสิลงทาง สระบุรีติก็แล่นลงเขาริ้วๆคือกันพี่น้อง เนี่ย คือสิลงทางลำนาลายทางหนองบัวโคกทางลำนาลาย ทางแค่บาดาล ก็แล่นลงคือเก่า นะครับแล่นลงคือเก่า ลงทางบึงสามพันติ นะครับบึงสามพันวิเชียรบุรีติ ไปภักดีชุมพลไปหันก็แล่นลงนะครับ เนี่ยผมถึงถือว่าภาคอีสานมันเป็นที่ราบสูงเขาเอิ้นที่ราบสูงมันถูกต้องพี่น้องมันอยู่สูง เขาว่าน้ำสิท่วมกรุงเทพนี่แต่มันท่วมโลดนะครับกรุงเทพบ้านเฮาเฮ็ดจั่งใดก็บ่ท่วมภาคอีสานภาคเหนือ กรุงเทพก็ท่วมคันท่วมอีหลีก็ท่วมบางส่วนเท่านั้นนะครับ เป็นไปได้ยากอยู่ กรุงเทพคือกันนะครับคันท่วมท่วมแต่โดนแล้ว ประเทศอื่นจัง ฮอลแลนด์จังประเทศอิหยังน่ะที่มันอยู่ต่ำ กว่าระดับน้ำทะเลด้วยซ้ำเขายังบ่ท่วม เขายังคิดว่าเขาสิอยู่ได้ เนี่ยมีแต่รถบรรทุกนะครับรถปิกอัพกับบรรทุกปิกอัพ รถบรรทุกของออกแนบปาน ลูกแค้นนะครับ หากหลัก โชคใส่3ตัวแต่ละข้าง โชคบรรทุกทั้งนั้นนะครับ ทางโอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ บ่ฟัดบ่ค้อนเลยล่ะ ต้องลองต้องแต่งไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งว่าช่วงลงจากช่องตะโกแล้ว เขาเฮ็ดสี่เลนแล้วไปนะครับ พอปี 66ประมาณปี66เขากำลังเฮ็ดนะครับเขากำลังเฮ็ดไป ที่กลางปีครับ น่าจะแล้วแล้วนะครับ ปีนี้68แล้วเขากลางปีแล้ว นะครับ ขนาดเขาเริ่มสี่เลน
เอาคนตัวนี้อยู่ในนี่
คนนั่นเนาะ มหาสารคามตัวนี้เริ่มต้นเป็น ผมดูราคาเขาเจ้า
ซื้อบักทุเรียนบ่
ไปบุกสวนทุเรียน
อืม งานแต่ง
เอ๊ะงานแต่งว่าอันนี้คือสิบ่เนาะเดี๋ยวฮอดกับชุด
แพงจักแล้วนั่นน่ะ
เพื่อนเพิ่นต้องสิฝนตก
นั่นน่ะ นั่นบ่รู้ละมันมีรถจั่งซี้เด้ เออข้อยมีรถอันนี้เด้ นั่นน่ะ
ไป รถบัสไป
บ่เด็กน้อยก็มีใส่ชุดโอ้ย
มาบ่นี้เป็นถนนสี่เลนพี่น้อง บ่รู้สี่เลนตอนไสนะครับ แต่ก็ค่อยสร้างใหม่ๆอยู่ บ้านหนองกรวดหนองกรวดนะครับแถวนี้บ้านหนองกรวด น่าจะสี่เลนจนข้ามเขาช่องเขาตะโกวะเนี่ยนะครับเบิ่งนำกัน เพราะถือว่าเป็นถนนสายหลักเลยนี่ นะครับทางอีสานใต้เนี่ยถนนสายหลักหม้องนี้ แถวสุรินทร์แถวอุบล ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ นะครับ ที่สิลงไปชลบุรีเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุด นะครับ โนนดินแดงเขาเขตอำเภอโนนดินแดงพี่น้อง มาแล้ว เริ่มต้นที่10 บาทพัดลมมันยังไม่สิ
พัดลม
ซื้อไปจักหาได้ไหมเนาะ
พัดลมเจมิ่ง <chuckles> พัดลมเจมิ่งซ่อมตั้งแต่ยามของคนแถวในป่าน่ะเก็บเห็ดติ
ซื้อไปจักหาเนี่ยยังพัดลมมันละ10 บาท เพื่อนซื้อไปก็ต้องเอาไปสอบตัวนะ
แล้วพนมรุ้งโขงเจียม
ตัวนักรถซื้อ
ท่านได้จังท่านได้หมดเขตพนมรุ้งเลย
เอาซื้อมัน พนมรุ้งมันดังเนี่ย ไผๆก็รู้จักเลยก็ต้อง
ว่าท่านได้หมดเขตอยู่ติ
เบิดแล้วก็ต้องว่าเขาเขตละหานทรายแล้ว เขาเขตละหานทรายเขาเขต โนนดินแดงแล้ว
กันกับอันนั้นติ
นั่นน่ะเทือกเขาบรรทัด
กันกับไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นติ
เออนี่เทือกเขาบรรทัดอันนี้มันเป็นโรงงานเลยเด้มั้งครับ เทือกเขาบรรทัดอยู่ข้างหน้าเฮานี่ คันจำบ่ผิดเด้มันเทือกเขาบรรทัดบ่ ชายแดนเขมรกับไทย
ไปหันไป
ฮะ
เบิ่งดู
บ่แม่นแม่นเทือกเขาบรรทัดบ่
ไปเบิ่ง
เบิ่งไสไปเบิ่งช่องที่
ไปหา
หาซุ่มทหาร
แม่น
ผ่านไป
คุณแม่พับเนาะ
ตาพญาเขาที่นั่นผ่านไป
โอ้ยฝนตกใหม่ๆน้ำขุ่นๆขุ่นแท้
ยากหลายขั้นตอนไป ผ่านด่านทหาร
ขุ่นคักขุ่นแน่ เจ้าดำนาทวนๆอยู่ คนเฮ็ดนามาหมดเนาะ
บ้านสมปอยก็มีแถวนี้ ชื่อทางบ้านเฮาอยู่ดอกเว้ย แถวนี้เริ่มชื่อทางบ้านเฮาแล้ว เพราะสระแก้วคนอีสานหลายเด้ สระแก้วตาพญาแถวนี้ เริ่มคือบ้านเฮาแล้ว เริ่มบ่มันชื่อเขมรแล้ว
คนทางเฮามาอยู่ติได้ตั้งชื่อคือทางพุทธ
เขาเจ้าย้ายมาแต่สมัยใดบุ ย้ายมาไล่ต้อนกันมาแต่สมัยใดบุแหล้ว
คนก็หลาย
รัชกาลที่ใดแล้ว ไปก่อนเนาะ อำเภอปากคำ 15 ตาพระยา 53 คนไป
ตาพระยา
เป็นถนนสี่เลนอยู่ ใช่อยู่ตัวละ แต่ว่าช่วงข้ามเขาสิเป็นสี่เลนบ่ครับ โอ้ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 348 เด้อ ตาพระยาเปลี่ยนใหม่เด้อ พี่น้องเอ๋ย 2 กิโล 348 นะครับ ตาพระยา 53 อรัญประเทศ 90 สระแก้ว 152 ไปบ่อรัญประเทศ คลองลึก โอ้ ก็ไปส่องเบิ่งชายแดนซื่อๆ นี่เนาะ อรัญประเทศ
ว่าบ่ไปแล้วเนาะ
ก็อยากไปว่า ไปแล้วไปพุ้นเลย อ่ะ กะฮอดอำเภอโนนดินแดงแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ล่ะนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ